อนุมูลอิสระ คำที่เราทุกคนต่างก็คุ้นเคยและได้ยินซ้ำแล้วซ้ำอีกในแต่ละวัน แต่น้อยคน ที่จะมีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับอนุมูลอิสระและวิธีดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากผลของมัน อนุมูลอิสระยังเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการอักเสบเล็กๆจำนวนมากมายขึ้นในหลอดเลือดและเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคหลอดเลือดตีบรวมไปถึงการที่อนุมูลอิสระที่มีอยู่ในร่างกายกระตุ้นให้เกิดเซลล์ต่างๆของร่างกายทำงานผิดปกติและเป็นสาเหตุที่สำคัญยิ่งในการกระตุ้นให้เซลล์ปกติกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ในอนาคต ในสภาพเศรษฐกิจและการใช้ชีวิตในปัจจุบันคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเราทุกคนต่างก็รีบเร่งทำงานและปฏิบัติภารกิจต่างๆจนละเลยที่จะดูแลสุขภาพของตนเองไม่มากก็น้อย การที่ต้องผจญกับสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษ เช่นควันที่พ่นออกมาจากท่อไอเสียรถยนต์จำนวนมหาศาลที่อยู่ตามท้องถนนแสงแดดรังสีต่างๆ การติดเชื้อไวรัสการบริโภคอาหารที่มีสารกันบูดหรือแบคทีเรียที่ปนเปื้อนมาในอาหารหรือในอากาศล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราได้รับอนุมูลอิสระเข้าไปสะสมอยู่ในร่างกายมากขึ้นทุกวันสิ่งต่างๆเหล่านี้กระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาทำให้เซลล์ในร่างกายของเราเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติและยังส่งผลให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายอ่อนแอลงตามลำดับ แต่ในธรรมชาติก็ไม่ได้โหดร้ายไปซะทีเดียวนักสำหรับเรื่องนี้ธรรมชาติได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระหรือแอนตี้ออกซิแดนต์ขึ้นมาและเราสามารถพบสารต้านอนุมูลอิสระหลากหลายชนิดได้ในอาหารที่เป็นผักผลไม้ สารต้านอนุมูลอิสระที่มีในธรรมชาติเหล่านี้จะทำหน้าที่หยุดการทำงานของอนุมูลอิสระ ซึ่งจากการวิจัยทางวิทยาศาสตร์พบว่าความสามารถของอาหารในการหยุดการทำงานของอนุมูลอิสระสามารถวัดค่าออกมาได้โดยใช้กรรมวิธีตรวจสอบค่าคะแนน ORAC เป็นคะแนนที่ได้จากการทดลองหาค่าความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระของอาหารจากห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ อาหารที่มีค่า ORAC Score สูง ยังสามารถปกป้องเซลล์และองค์ประกอบของเซลล์ให้ปลอดภัยจากการถูกทำลายเสียหายจากกระบวนการออกซิเดชัน จากผลการศึกษาพบว่าการรับประทานอาหาร ที่มีค่า ORAC สูงติดต่อกันจะสามารถเพิ่มความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระที่ตรวจวัดได้ในเลือดถึง 25% ซึ่งในปัจจุบันผู้ผลิตอาหารเพื่อสุขภาพหลายรายต่างก็เปิดเผยค่า ORAC Score ไว้ในฉลากผลิตภัณฑ์เพื่อประโยชน์แก่ผู้บริโภคในการเลือกซื้อสินค้าและเหมาะสมในการดูแลสุขภาพต่อไป น้ำ superfruit สกัดเข้มข้น Super4RAC เป็นน้ำผลไม้สกัดเข้มข้นจากผลไม้ ที่ได้รับการคัดสรรแล้ว ว่าเป็นผลไม้เพื่อสุขภาพ ระดับสุดยอดหรือ superfruit มากถึง 3 ชนิด คือ ทับทิม มังคุด และโกจิเบอรี่ เพื่อสกัดหาสารประกอบตามธรรมชาติที่ทรงคุณค่าและผ่านกระบวนการผลิตอันทันสมัย เพื่อได้ผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายในหลากหลายด้าน โดยได้รับการรับรองความสามารถในการต้านสารอนุมูลอิสระอย่างยอดเยี่ยม ด้วยคะแนน ORAC สูงถึงระดับ 40,000 คะแนน จากการทดลองในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ โกจิเบอรี่ที่มีส่วนประกอบของกรดอะมิโนมากถึง 18 ชนิด พร้อมด้วยโปรตีนและแร่ธาตุต่างๆ อย่างเหล็ก ทองแดง สังกะสี แคลเซียม ฟอสฟอรัส และวิตามิน A B2 C ร่วมด้วยสารประกอบโพลีแซคคาไรด์มากถึง 22 ชนิด ซึ่งมีส่วนช่วยในระบบภูมิคุ้มกันร่างกาย และบำรุงสายตา ระบบประสาท และระบบไตให้ทำงานได้เป็นอย่างดี ทับทิม ผลไม้สีสวยที่เป็นแหล่งรวมของสารประกอบ Xanthone ตามธรรมชาติ ซึ่งไม่เพียงแต่จะต้านสารอนุมูลอิสระได้ดี ยังช่วยดูแลสุขภาพหัวใจ และเส้นเลือดด้วยการลดการแข็งตัวในหลอดเลือด และภาวะไขมันในเลือดสูง มังคุด ราชินีแห่งผลไม้จากประเทศไทย ด้วยรสชาติที่เป็นเลิศ และอุดมไปด้วยสรรพคุณทางยา โดยเฉพาะเปลือกมังคุดที่มีสารประกอบ Xanthone ในปริมาณมากที่สุดเท่าที่เคยพบในผักผลไม้ ซึ่งมีศักยภาพในการต้านอนุมูลอิสระได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดชนิดหนึ่ง และยังต้านอาการอักเสบตามข้อต่อของร่างกายที่มักเกิดในผู้สูงอายุ ทั้งยังช่วยในการลดอาการภูมิแพ้ และมีสารประกอบที่มีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย รวมทั้งเชื้อไวรัสที่อยู่นอกเซลล์ได้เป็นอย่างดี ด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีความบริสุทธิ์จากธรรมชาติ สะอาด ปราศจากสิ่งเจือปน ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน ทำให้ผลิตภัณฑ์ Super4RAC มีรสชาติที่เป็นเลิศ อุดมไปด้วยคุณค่าสารอาหาร เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย และเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการควบคุมคุณภาพสูงสุด สำหรับคุณ